สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลพาท่านผู้ชมมาชมไม้ที่หลายๆท่านกำลังตามหากันอยู่นะตอนนี้ก็คือบอนสีนั่นเองค่ะ โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับชื่อน้องบอนสีกันนะคะ ไปรู้จักน้องต้นแรกเลยค่ะ น้องต้นนี้มีชื่อว่า10 หมื่นนะคะท่านผู้ชม10 หมื่นก็จะมีลักษณะใบเป็นรูปหัวใจ มีเส้นแกนกลางใบเป็นสีเขียวนะคะ รวมทั้งกระดูก ที่แผ่กระจายอยู่บนใบและมีเม็ด ใบเป็นสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับ10 หมื่นนะคะ และต้นต่อมานะคะ เขามีชื่อว่าเงินแสนค่ะท่านผู้ชมสำหรับเงินแสนหน้าสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เส้นกระดูกของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ บอนสีจะมีลักษณะสีแต่ละต้นแต่ละทรงจะไม่เหมือนกันนะคะ บางต้นมีลักษณะ สีหลากหลายกันไปเลยนะคะสำหรับบอนสี เรามารู้จักกับน้องต้นนี้กันต่อค่ะ น้องต้นนี้มีชื่อว่าเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ก็จะมีความสวยงาม เป็นใบรูปหัวใจแบบนี้ มีเม็ดสีขาวๆแต้มๆอยู่บนใบสวยงามค่ะ ตามด้วยน้องต้นนี้ค่ะท่านผู้ชม น้องต้นนี้สวยงามมากค่ะ เป็นสีชมพูหวานๆเลยนะคะ น้องมีชื่อว่าศิราชมพูค่ะสำหรับน้องต้นนี้ เส้นกระดูกแกนกลางรวมทั้งเส้นก้างปลาจะเป็นสีเขียว ตัดกับสีชมพูหวานๆแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม และต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้ใครๆก็จะต้องรู้จักน้อง น้องมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะสำหรับเศรษฐีพันล้าน หน้าแดงๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ เศรษฐีพันล้านนะคะ ต้นถัดมาค่ะ น้องต้นนี้มีใบสีเขียวเข้ม มีแต่งแต้มบนใบด้วยสีชมพูและสีเหลือง บางใบก็จะมีแต้มสีขาวๆน้องมีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะคะท่านผู้ชม สำหรับน้องต้นนี้ไม่ต้องบอกท่านผู้ชมก็ต้องรู้ ชายชนจ้าสวยๆแดงๆสวยๆแบบนี้สดๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับชายชนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ และมาต่อด้วยน้องต้นนี้นะคะ น้องต้นนี้มีชื่อว่านารีบูรพาค่ะสำหรับนารีบูรพาน้องก็จะมีความสวยงาม ไปอีกแบบหนึ่งมีชมพูหวานๆแบบนี้เลยค่ะ สีของน้องนะคะ จะเปิดออกมาสีชมพูแบบนี้ค่ะ และน้องต้นนี้สีชมพูหวานๆเลยนะคะ น้องต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชม เป็นลูกไม้ที่มีความสวยงามมากค่ะ ใบของน้องจะมีความนูน เนื่องจากเส้นกระดูกแกนกลางและเส้นก้างปลาฝังลงลึกไปในเนื้อใบนะคะ จะทำให้เรามองเห็น ผิวใบของเขาไม่เรียบนะคะท่านผู้ชม และสีชมพูสวยๆแบบนี้ใบเปิดแบบนี้ค่ะ นารีบูรพาที่กัดสีเต็มที่แล้วนะคะท่านผู้ชมมีความสวยงามมากค่ะ ขอบใบกับสีชมพูสีตัดกันมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งต้นนะคะท่านผู้ชมที่น้องมีสีชมพูหวานๆเลยค่ะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าของขวัญนะคะ ของขวัญจะมีลักษณะทรงพุ่มที่สวยงามมากค่ะ รวมทั้งสีที่มีอยู่บนใบ เป็นสีชมพูนะคะ เส้นกระดูกแกนกลางและเส้นก้างปลาของน้องจะเป็นสีขาวค่ะ ใบจะออกห่อๆนะคะ ทรงพุ่มกระทัดรัดน่ารักมากเลยค่ะ บอนสีมีเยอะแยะมากมายนะคะ โศภิตาอาจจะแนะนำชื่อน้องไม่หมด เพราะว่าน้องมีแต่ความสวยงามทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าต้นไหนนะคะสำหรับบอนสีสีสวยๆสดๆแบบนี้ ท่านผู้ชมอยากจะเลี้ยงบอนสีต้องศึกษาข้อมูลน้องก่อนนะคะ ท่านเลี้ยง ไม่ได้ให้น้องโดนแสงแดด สีน้องก็จะไม่เปิดแบบนี้นะคะ การไล่แดดสำหรับบอนสีเป็นอะไรที่สำคัญมากค่ะ เพราะจะช่วยสร้างเม็ดสีให้น้องมีสีที่สดสีที่งามนั่นเองค่ะท่านผู้ชม รวมทั้งวัสดุปลูกด้วยนะคะสำหรับวัสดุปลูกที่บอนสีชอบที่สุด เท่าที่โศภิตาได้สอบถามทาง ผู้รู้และเจ้าของสวนทุกท่านบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าบอนสีชอบใบก้ามปูมากที่สุดเลยค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนต้องการอยากจะเลี้ยงบอนสีไว้ประดับบ้าน ก็ลองศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะนำน้องไปเลี้ยง เพื่อเราจะได้บอนสีที่สวยงามนะคะท่านผู้ชม บอนสีแต่ละต้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะรูปทรงรวมทั้ง ทรงก้านของเขานะคะ หากไม้ที่มีทรงพุ่มเล็กๆแบบนี้ก้านสั้นๆ ใบแข็งๆ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ดำเพื่อให้ทรงใบเขาสวยนะคะแต่ถ้าต้นไหนที่มีลักษณะ ก้านยาวๆ ใบเขาอ่อน เราก็ต้องหา ไม้ค้ำเพื่อช่วยพยุงก้านใบให้น้องมีทรวดทรงที่สวยงามนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ การเลี้ยงบอนสีไม่ได้ยากเลยค่ะ เพียงเราเข้าใจธรรมชาติที่เขาเป็น เข้าใจสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือแสงแดดเพื่อเป็นการสร้างเม็ดสีบนใบเขา รวมทั้งการให้น้ำของน้องนะคะท่านผู้ชม หากน้อง ปลูกในกระถางแบบนี้เราสามารถวางน้องแล้วก็ใช้จานรอง ใส่น้ำลงไปสามารถตั้งไว้ได้เลยค่ะ โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปสำหรับคลิปนี้โศภิตาลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ